ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะมาจัดล้อให้นะคะ ราคา 5,900 บาททุกชุดเลยนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ มีทั้งใส่รถตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงนะคะรถ 6 รูนะคะ นี่เลยนะคะ นี่มาดูชมใส่รถตัวสูงกันนะคะ ชุดนี้เป็นแม็ก TE 37ค่ะ สีเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยาง 265 60 18 ปี 18 นะคะ ยางออสโตนค่ะ ดูดอกยางนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลย ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ นี่เลย แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็น TE 37หยอดแดง ยาง 265 60 18 ปี 19 ค่ะ นี่นะคะ ดอกยางก็ตีแถมไปใช้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ เหมือนกันเลยใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แต่ชุดนี้จะได้เลเซอร์แดงนะคะสำหรับใครงบน้อยนะคะ อยากได้ล้อแต่งไปใช้นะคะ นี่เลยนะคะ ราคาเพียง 5,900 บาท แล้วก็สำหรับรถตัวเตี้ยก็มี 2 ชุดด้วยกันค่ะนะคะ มี TE 37งานสติกเกอร์นะคะ ยางหน้าเป็น 265 35 18 คู่หลังเป็น 275 40 18 ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท แถมฝาดุมนะคะ ฝาดุมแถมไป 1 คู่นะคะ นี่เลยนะคะ TE 37ล้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลย แล้วก็มี Mac RE 30นะคะ ชุดนี้ยางหน้าเป็น 245 45 18 คู่หลังเป็น 265 35 18 นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะชุดนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 5,900 บาท ได้ล้อ RE 30สีสวยๆแบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท คลิปนี้นะคะ มาจัดให้ลูกค้างบประหยัดนะคะ ได้ล้อแต่งใช้เลย ราคาเพียง 5,900 บาท ถ้าใครมีล้อเดิมหรือมีล้อแต่งเอามาเทิร์นได้ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาจะถูกลงอีกนะคะ เพิ่มแค่ไม่กี่บาทเลยนะคะ เพิ่มแค่ 2,000 1,000 2,000 3,000 แล้วแต่หรือใครมีล้อเดิมสภาพเก่าๆเลยมาเทิร์นเพิ่มแค่ 3,500 บาทเท่านั้นจบเลยนะคะ นี่นะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลอง 7นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095-119-9659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 095-119-9659 นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูของที่ร้านนะคะ เข้า Google พิมพ์ว่าพูนลุนยางแตก พอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนู พูนลุนยางแตกนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ